Damage 10 different objects with the one spray of the Charge SMG เพื่อนๆจะต้องใช้ปืนขยะ เอ้ย ปืน Charge SMG นะคะ Charge ให้เต็มแล้วก็ยิง Object หรือว่าวัตถุ 10 ชิ้นในการยิงสเปรย์แบบติดกันครั้งเดียว หลักการทำนะคะก็ไม่มีอะไรมาก 1 เราจะต้องหาปืน Charge SMG ก่อน แล้วก็เอาปืน Charge SMG เนี่ยนะคะ กด Charge ค้างไว้ให้เต็มนะคะ เพื่อที่จะได้มีกระสุนเยอะที่สุด แล้วก็ไปยิงวัตถุ 10 ชิ้นนะคะ ในการปล่อยชาร์จแค่ทีเดียว นี่คือหน้าตาของขยะที่เราจะต้องเอามาทำ quest นะคะ บางคนอาจจะแบบทำไมเซเรียกปืนนี้ว่าขยะมันไม่สุภาพเลย แต่ว่ามันคือปืนขยะจริงๆนะคะ เพราะว่ามันใช้งานยากแล้วก็ขยันขยันเอามาให้เราทำ quest พอเพื่อนๆมีปืนแล้วเนี่ยก็ลองดูว่าวัตถุเนี่ยมันแถวที่เราอยู่เนี่ยมันมีสัก 10 อันไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมี 10 อันได้ในระยะที่เราสามารถ พอชาร์จให้เต็มใช่ไหมคะ แล้วก็ปล่อยกระสุนเนี่ย เราสามารถยิงโดน 10 ชิ้นหรือเปล่า ถ้าทำได้ก็เอาเลยค่ะ ชาร์จค้างไว้นะคะ แล้วก็ทำการพอปล่อยก็หมุนนะคะ หมุนให้มันโดนแบบเนี้ย บางที่นี่มันอาจจะกว้างไปแล้วก็ของน้อยไปนะคะ ลองไปดูตัวอย่างที่เป็นที่แคบๆ แล้วก็มีของแน่นๆกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นเรือที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะ เรือนี้มันจะสุ่มเกิดต้องคอยดูในแมป มันจะเป็นรูปเรือเล็กๆบนแผนที่นะคะ อาจจะเกิดแบบซ้ายบ้างบนบ้างก็แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มไปตรงไหน แต่ว่าแต่ละตามันจะไม่เหมือนกันนะคะ แถวนี้เนี่ยมันมีของเยอะมากนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเอ้ยมันแค่หมุนไปเนี่ยมันก็มีของน่าจะเกิน 10 ชิ้นแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละมาทำ quest กัน ได้พวกนี้แล้วเล็งได้ที่แล้วนะคะ ก็ทำการชาร์จค้างไว้ให้เต็ม จากนั้นก็ปล่อยกระสุนแล้วก็หมุนนะคะ หมุนหน้าจอ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรยากมาก แต่ว่าอาจจะต้องหาที่ที่มันแบบแคบๆของเยอะๆสักนิดนึง หลายคนอาจจะเลือกไปร้านอาหารที่มันคอนโดแคนยอนก็ได้ ตรงนั้นมันก็มีของค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ แถวนี้มันก็มีของเยอะเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ไอ ถังเบ็ดแล้วก็รวมไปจนถึงเคาน์เตอร์อีกฝั่งหนึ่งด้วย ชาร์จนะคะ แล้วก็ดูนะคะ เอาละ 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ได้ที่ True Wallet แล้วก็ Prompt Pay หรือถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องก็สามารถทำได้โดยเริ่มต้นเพียงวันละบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ใส่ไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ